มันได้อาหารมันมา
หลายโพดอัน ตาตกยัง
มาเอาปลาไปกินปีใหม่จ้า หาปลากินปีใหม่จ้า
จำแล้ว นี่ไปใส่เบิด มันเริ่มมาแล้วเว้ย เออ มาแล้วตอนติน เริ่มมาแล้ว มันยาน เริ่มมาแล้วเว้ย เอาตัวใหญ่ได้มาตินเอาตัวใหญ่ตัวใหญ่
ได้ไหมได้ไหมบ่อนี้ได้ไหม
บ่
อันนี้ก็ตกเบ็ด
ตัวว่าจังซี่นั่นแหลงบาทเดียวนี่พอเลย
เอาแหบ่
เดี๋ยวกัน
ปลาวานได้กี่ตัวแล้วปลาวานตกได้กี่ตัว
มันเศร้าตกแห้ง คันเศร้าตกก็คือว่าแหเอาบาทเดียวเลย
โอ้ยแววหัวหารไปมัน
ฮะ
สวัสดีครับผม
เป็นว่า กินแป๊บเดียวกัน ไปรอไปกินเบ็ดก่อนนะ
มาตินตกได้กี่ตัวแล้วลูก
พระท่านหว่านแหดอก
นี่ไงที่ตกได้
โอเคโทรศัพท์
โอ้
นี่ตัวนี้โอ้ย
ได้
พูด กำลังย่างพอดีนะตัวสำ
ตัวใหญ่เลย
ใหญ่ใหญ่แห้งกับบ่แซ่บ
มีสองบ่อนะนี้มีสองบ่อ
ตัวสำนี้นะ
โอเคเอเตอร์มากเลย
โอ้นั่นคนหนึ่งมาเอาปลาให้ได้บ่มีแนวกินได้ถ้าเอาปลาบ่ได้
โอ้แม่เขาบังไว้มันหอน ไปเตรียมแห
จำรถ
รอเวลาเริ่ม เอาบอกใหญ่ๆเลยบัดนี้
สู้ฝีมือก่อน
พอได้ว่าให้แตกเจ้าตัวมาวันนี้ ไฟวันแตกอยู่หัก บ่มั่นใจเจ้าของ นม
ได้บ่เนาะ